ค้อนกระดาษแล้วก็กรรไกรและอันนี้คืออะไรอ่ะ
ให้เลือกใหม่หรือเปล่า
เช็คถูก
นี่เช็คถูกหรือเปล่าตัวปุ่มข้างล่างเนี่ยกดกดกดแล้วก็ปล่อยเอาสามอย่างก่อนนะค้อนกรรไกรแล้วก็กระดาษหนึ่งสองเอาค้อนเอากระดาษ
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแกะของเล่นที่เราไปซื้อกันมานะครับนี่
จาก
อันนี้คือจากมาซื้อมาจากที่ไหน
ตลาด
ซื้อมาจากตลาดนะครับตลาดนัดวันวันอะไร
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับนี่อันนี้เขาพ่อค้าเขาบอกว่าเป็นของเล่นเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ
นะครับนี่อ่ะมีใครสักคน
อืมทำไมมันมีอย่างนี้ด้วยอ่ะ
เออเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะมาดูว่ามันมีรูปอะไรบ้างที่เราเล่นกันมีอะไรนะค้อน
ค้อน
กรรไกร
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 กระดาษ
กระดาษ
เออแล้วอันเนี้ยรู้สึกว่ามันจะมีสี่อันแกะดิ
สาม
ไม่ใช่รูปมันมีสี่อัน
อืม
ใช่
อ่ะแต่ไอของเล่นอ่ะมีสามอัน
ลูก ลูกมันเป็นชิ้นมันแปลว่ามีสี่อันอย่าเพิ่ง
มาแกะออกมาแล้วมาวางหน่อยอืมถือเลยถือเลยถือถือคนละอันเลยอ่ะก็แกะให้หน่อยดี
อืมนี่
อืมเอาถุงวางไว้เก้าอี้นี่นะครับ
ไหนลองกดสิ
อันนี้จะเป็นรูปมันแล้วรู้สึกว่าจะเป็นรูปพวงกุญแจด้วยนี่
กดอย่างนี้
อันนี้แต่ละคนเป็นรูปอะไรของกวินเป็นรูปอะไร
กรรไกร
อันนี้เป็นรูปอะไรอ่ะเนี่ยสัญลักษณ์เนี้ย
ไม่รู้
โอ้ยอมรับบอกตรงเลยว่าไอเนี้ยไม่รู้นะครับอันนี้ไม่รู้
หรือว่า
แล้วลองกดวิธีกดคือกดไอ้ตรงสี
หรือว่า
หรือว่าอะไร
เช็คถูกตรงเนี้ยมันมันเป็นให้เราคิดใหม่ให้เลือกใหม่หรือเปล่า
ใช่มันมีสัญลักษณ์ มันมีสัญลักษณ์สี่อัน
ไม่เอาน้อยกระดาษ
ก็คือ
ให้เลือกใหม่หรือเปล่า
เป็นค้อนกระดาษแล้วก็กรรไกรและอันนี้คืออะไรอ่ะ
ให้เลือกใหม่หรือเปล่า
เช็คถูก
อืมนี่เช็คถูกหรือเปล่า
หรือว่าให้เริ่มใหม่
นี่ อ่ะอันนี้
เนี่ยเช็คถูก
วิธีวิธีเล่นก็คือกดไอตัวปุ่มข้างล่างเนี่ยกดกดกดแล้วก็ปล่อย
กดกดได้
กดนานๆก็ได้นี่กดนานๆก็ได้มันจะมันจะเลือกเองมันจะหมุนอยู่แล้วก็ปล่อย
ที่เป่ายิงฉุบกัน
ห้องหนูไม่ได้เลย
อ่ะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
<coughs> อ่ะเล่นสามคนเร็ว
ยิง
เล่นสามคนอ่ะอ่ะอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ฉุบ กระดาษ ย
<coughs> ห้ามดึงออกนะ
พ่อหรือว่าเช็คถูกมันเป็นการที่เริ่มเกมอยู่
อืมเช็คถูกยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน ไอเอาเอาสามอย่างก่อนนะค้อนกรรไกรแล้วก็กระดาษเอาตัวนั้น
นี่ โคมัน
ห้ามดึงออกนะ ห้ามดึงมือออกนะ
อันนี้โคมัน
อ่ะกดนานได้อ่ะหนึ่งสองสาม
สองสามยิงฉุบ
ยิงชุบเป็นไร
หนูตัดกระดาษนี่
ค้อนนี่งั้นแสดงว่าต้องเล่นเล่นสองคนไหมของกวินก่อนกวินกวินมาเล่นกับพ่อกรเร็ว
แล้วก็อันนี้
อ่ะกดนานๆได้นะห้ามดึงห้ามดึงของเล่นออกหนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหนึ่งสอง ออกค้อนออกกระดาษอ้า เอาพี่เกตพี่เกตแข่งกับกวิน
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม
อ้าว
กดนานๆได้กดนานๆได้
อืม
ให้มันหมุนแล้วก็เลือกอ๋อเกซี่กดนานๆ แล้วปล่อยเออ กรรไกรกับกระดาษ <laughs> แพ้เกซี่
เย้
นี่ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูว่า
เย่เย่เย่ ชนะแล้ว
อันนี้นะครับ ถุงละยี่สิบบาทมีสามชิ้นซื้อที่ตลาดนัดใกล้บ้านนะครับเราไปหาดูอันเนี้ยถ้าใครถ้าใครรู้ว่า เอ่อไอสัญลักษณ์ที่เป็นเช็คถูกเนี้ยมันคืออะไร
เช็คถูก เนี่ย
ก็บอกเราหน่อยนะครับ
เช็คถูก
นี่เช็คถูก
เป็น
สามารถ
อ่า
เลย
ให้นิ้วมือได้แล้วก็เอาไปให้กระเป๋าได้
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราขอไปขอตัวไปโรงเรียนก่อนแล้วเราจะคลิปหน้าถ้าเกิดว่ารู้ว่าคำตอบว่าไอสัญลักษณ์ เช็คถูกคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกที นี่เช็คถูกคืออะไร มันคืออะไรอะ
ไม่รู้
นิ้วชี้นิ้วชี้นิ้วชี้เป็นนิ้วชี้แหละแต่กวินบอกว่าเช็คถูก
นี่ อันนี้
เป็นการเริ่มต้นหรือ
อ่ะ
เนี่ยพ่อ
เปล่า
อันนี้
เออนี่แหละนี่ไงนี่ไง นี่ไงใช่ไหม
ใช่
นิ้วชี้
เป็นเหมือนการเริ่มต้นอะ
โอเคไปละถ้าชอบคลิปนี้หรือว่า ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราอย่าลืมกด subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะครับคลิปนี้เราขอตัวลาไปโรงเรียนก่อนโอเคกวินบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บายสวัสดี
ไปเล่น
ย่อแล้ว แล้วย่อย่อทำไมอะกวิน
สวัสดีค่ะ